อันนี้เป็นภาพเมื่อวันอังคารเป็นวันแรกที่โรนัลโดกลับมามาพร้อมกับคนซ้ายเขาคือน่าจะคนซ้ายนะหรือคนหลังวะฮอร์เก้เมนเดส
อืม อืม อืม
จอห์นเมนเดสอ่ะซูเปอร์เอเย่นของโรนัลโดเขานั่นแหละ
อืม อืม ประเด็นก็คือเขาจะเข้ามาคุยหรือว่าเข้ามากลับมารายงานตัวหรือว่าอะไร
เขาไม่ได้กลับมารายงานตัวสรุปว่าไม่ได้กลับมารายงานตัวจนถึงทุกวันนี้รู้สึกโรนัลโดจะยังไม่ได้ลงซ้อมนะ
อ้าวเหรอ
เหมือนกับเขามาพร้อมเมนเดส
เห็นมีข่าวเจอเล็กแฮมเขาก็นั่งอยู่ข้างสนามนี่
ก็คือนั่งข้างสนามคือนั่งดู ไม่ใช่นั่งเป็นตัวสำรองนะนั่งดู
อืม อืม
นั่งข้างสนามคือนั่งดูเฉยๆเพราะมันเตะที่แคริงตัน
อืม
มันเตะที่สนามซ้อม
คือแม่งก็สมควรแม่งสมควรโดนด่าแล้วล่ะจริง
คือเขากลับมาเพื่อเจรจาตอนแรกมีข่าวงี้ตอนแรกมีข่าวว่าเขาขอยกเลิกสัญญาอันนี้เป็นข่าวนะต้องบอกว่าเป็นข่าวไม่ได้มี
ๆอืม
confirm อะไร เป็นข่าวจากรายงานหลายๆสื่อบอกว่าขอยกเลิกสัญญาบางข่าวก็บอกว่าขอ ต่อสัญญาเพิ่มแต่ว่าปีนี้ขอให้ปล่อยยืมอันนี้ก็อีกกรณีนึงอีกเคสนึงก็คือขอให้ตั้งราคาขายเลยเพราะว่ามีทีมสนใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อืม อืม
อันนี้ก็คือข่าวล่าสุดที่เขารายงานกันมานะ ก็ต้องติดตามไปอ่ะแต่ส่วนตัวคิดว่าโรนัลโดคงไปแหละ คงไปแหละจะในรูปแบบยืมตัวหรือขาย
คือลิสบอนนะนะจะไปลิสบอนนะนะ ลิสบอนมั้ง
ลิสบอนคงไม่ใช่ลิสบอนคงไม่ใช่เขาบอกแล้วว่าเขา
คงไม่ใช่ใช่ไหม
fake เขาบอกแล้วว่า fake news ลิสบอนอ่ะ
อ่าฮะแอตมาดริดก็ไม่เอา
แอตมาดริด พูดแล้วว่าไม่มีทางเป็นไปได้ แฟนก็ไม่เอาแฟนก็ขึ้นชูป้ายเลยว่า
อืม เพราะคุณเคยอยู่คู่แข่งมาก่อน อ่ะ
CR7 not welcome เขาเขียนเขาขึ้นชูป้ายเลย
เออ
not welcome ไม่มีการต้อนรับที่นี่ แล้วก็ บาเยิร์นโอลิเวอร์คาห์นมั้งออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
อืม
ไม่ตรงสเปคเขาเรียกว่าอะไรไม่ตรงกับปรัชญาของทีม
อืมนาโปลี
ปารีสยังไม่ได้ออกมาปฏิเสธอะไรแต่
อืม
ด้วยจำนวนเม็ดเงินที่เขาจ่ายค่าเหนื่อยอยู่ทุกวันนี้มันก็น่าจะสูงมากพอแล้ว
สูงแล้ว นาโปลี
สูงมากพอแล้ว มันจะเหลือแค่ยูเว่ที่ยังยูเว่ได้กองหน้าใหม่แล้วก็มีวาลาโฮวิช
ไม่นาโปลี นาโปลี
นาโปลี
อ่า
ยังไม่ได้ออกมาพูดถึงอะไรแต่เหมือนกับข่าวนาโปลีมันเงียบไป
อืมอืม
ยังไม่ได้ปฏิเสธ เชลซีปฏิเสธไปแล้ว
อืม
เหลืออะไรอีกวะ
ไม่มีแล้ว
บาเยิร์นปฏิเสธแล้วบาร์ซ่าปฏิเสธไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เหลือมันน่าจะเหลือความเป็นไปได้ก็คือนาโปลียูเว่ปารีสอะถ้าให้เดานะ
อืม
โรม่าแต่โรม่าไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกคงไม่ใช่คงไม่ไป
คือประเด็น หัวใจ หัวใจของโรนัลโดจริงๆแล้วความต้องการของเขาคือต้องการรักษาสถิติ
เขาต้องการลงเล่นแชมเปี้ยนลีกแหละ เขาต้องการลงเล่นแชมเปี้ยนลีกแหละ
คือแค่คุณกลัวเมสซี่แซงคุณอย่างเงี้ยนะ
มันก็สำคัญนะเขาเตะบอลฟุตบอลมาขนาดนี้โปรไฟล์เขามาขนาดนี้อันนี้คิดในอันนี้พูดในฐานะแฟนโรนัลโดนะยังไม่พูดในฐานะแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ
อืม อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
พูดในฐานะแฟนโรนัลโด
มันมีสองมุมเอาแฟร์โรนัลโดก่อนนะ
คือเขาเตะฟุตบอลมาขนาดนี้เขาเหลือเวลาอีกไม่กี่ปีแล้ว ท
อืมุ
กประตูที่เขาทำได้ทุกนัดที่เขาลงสนามต่อไปเนี้ยมันคือสถิติใหม่ทั้งนั้นนึกออกไหมตอนนี้ก็คือมนุษย์ที่ยิงประตูมากที่สุดในโลกไม่ว่าจะ
อืม อืม อืม
คือมัน เขา คือเข้าใจความต้องการเขาแหละว่าไอ้เหี้ยกูมาถึงอายุ37 38แล้วกูเหลือเวลาเล่นฟุตบอลสูงสุดอีกแค่
อืม
2-3 ปีแล้วยังไงซะ
อืม
ทุกประตูที่กูยิงได้มันจะต้องเป็นสถิติอะทั้งในแชมเปี้ยนลีกเอยทั้งผลรวมเอย มันก็เข้าใจได้ว่าเขาต้องการเล่นแชมเปี้ยนลีกซึ่งจริงๆอ่ะ
อืม
ก่อนหน้าที่โรนัลโดจะขอย้ายหรือก่อนหน้าที่โรนัลโดจะอะไรอย่างเงี้ยเราคุยกันมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วว่า ย้ายเถอะโรนัลโดอ่ะย้ายเถอะเพราะว่ามันน่าจะส่งผลดีกับทั้งสองฝ่าย
อืม อืม
ส่งผลดีกับแมนยูด้วยส่งผลดีกับตัวโรนัลโดเองด้วย
อืม อืม
แต่เรื่องมันกลับมาเป็นแบบว่ามันเหมือนโรนัลโดงอแงมันเลยกลายเป็นว่ามันโรนัลโดมันเลยดูกลายเป็นว่าเหมือนเป็นตัวร้ายจริงๆอ่ะ
อืม อืม
แฟนแมนยูหลายคนก็ไม่ได้อยากได้โรนัลโดในปีที่แล้วแล้ว
อ่าใช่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 
บอกว่าโรนัลโดมันบ่อนทำลายบอกว่าโรนัลโดทำให้ระบบทีมเสียนึกออกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเขาจะไปอ่ะจริงๆสโมสรไม่ควรจะต้องรั้งไว้นะ
อืม อืม
ส่วนตัวนะยังเชื่อว่าส่งผลดีกับทั้งสองฝ่าย
ไม่คือประเด็นก็คือมันจะไปอะไม่มีปัญหาแต่จะไปแบบไหนไงถ้าไปแบบเจ็บช้ำมันก็
ก็ ปัญหาคือโรนัลโดเหมือนแจ้งแมนยูตั้งแต่แรกแล้วว่า
อืม
ขอไปแต่คราวนี้มันกลายเป็นว่าหลายทีมปฏิเสธบวกกับแมนยูเองบวกกับแมนยูเองก็ไม่อยากขายพอไม่อยากขายปุ๊บ
อืม อืมไง อืม
มันเลยอีลุงตุงนังไงแมนยูไม่อยากขายเว้ยแต่โดอยากไปเว้ยแต่ก็ไม่มีทีมเอาเว้ยมันเลยแบบ
อืม อืม
มันเลยอีลุงตุงนังไงคือจริงๆอะเรื่องมันควรจะจบตั้งแต่โรนัลโดขอไปมีทีมติดต่อเข้ามา
แล้วมีที่ไปแล้วแมนยูปล่อย
แล้วแมนยูปล่อยมันควรจะจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ปัญหามันคือโดอยากไปไม่มีทีมจะเอาแต่แมนยูก็เสือกไม่อยากขายอีกนึกออกไหม
อ่า หรือเงื่อนไขต่อสัญญาเสร็จแล้วยืมตัวมันก็โอเคแต่มันก็ไม่มีทีมไหนที่จะเอาเข้าไปไง
แต่มันไม่เม็กมันดู น่าโง่มากเลยถ้าทำแบบนั้นนึกออกป่ะมันดูแบบไอ้เหี้ยเขาอายุ37จะ38 เดือนเอ๊ะเขาจะ 38เดือนกุมภาป่ะวะไม่แน่ใจเขาจะ 38เดือนกุมภามั้งหรือ38ไปแล้วไม่ชัวร์
อืมอืม อ่า อืม
ถ้าคุณปล่อยให้เขายืมตัว1ปีไปเล่นทีมที่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีก
อืม
กลับมาปีหน้าเขา39นะ
อืม
นึกออกไหมมันแบบ
ไม่แต่คือก็ต้องเข้าใจว่าความเชื่อมโยงระหว่างความเป็นโรนัลโดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันเป็นความเชื่อมโยงที่มันเกินระหว่างสโมสรกับนักเตะไง
ก็นั่นแหละก็ถึงบอกไงว่า
แล้วก็แฟนบอลกับโรนัลโดอ่ะเห็นไหมวันพูดย้ำอีกครั้งวันที่เขาเสียลูกไปอ่ะ คือการยืนขึ้นปรบมืออ่ะในสนามนั้นอ่ะมันคือการให้เกียรติ CR7 มากและสิ่งที่ CR7 กำลังทำ กับชาว โอลด์แทรฟฟอร์ดคือมันเกินไปสำหรับ เข้าใจใช่ไหม
ก็อย่างที่บอกว่าแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเลยเอาจริงๆอันนี้ก็ความคิดเห็นใครก็ความคิดเห็นส่วนตัวใครส่วนของใครของมันแล้วกัน
อืม แต่สถิติของโรนัลโดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปีที่ผ่านมาถ้าใครบอกว่ามันไม่ดีเนี่ยไม่เถียงเลยเพราะว่า ลูกที่ทำได้เนี่ยเป็นรองแค่ตัวของซาร่ากับซอนถูกไหมสองคน
กับซอนเฮอร์มิน ใช่
แล้วสถิติที่เขาทำออกมาเนี่ยการทำประตูของโรนัลโดเนี่ยทุกครั้งที่โรนัลโดทำประตูเนี่ยสามารถแปลเปลี่ยนเป็นชัยชนะให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ให้กับทีมได้มากที่สุด
หลายนัดเลยโดยเฉพาะ
ให้ได้มากที่สุดเรียงมาเป็นตัวเขาใช่
แชมเปี้ยนลีกอ่ะ โดยเฉพาะแชมเปี้ยนลีกอ่ะเออโดยเฉพาะแชมเปี้ยนลีกเนี่ย3-4นัดเลยที่เขายิงแล้วได้ประตูชัยอ่ะ
ดังนั้นน่ะจึงมานั่งคำนวณดูถ้ามองในตัวของศักยภาพนะมันไม่น่าจะมีการถูกปฏิเสธจากทีมอื่นๆมากขนาดนี้นะ
ด้วยค่าเหนื่อยไง ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ไม่มีใครอยากจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะอายุ37 38ด้วยค่าเหนื่อย400,000หรอกนึกออกว่า โรนัลโดตอนนี้รับอยู่กับแมนยู500,000นะ
อืม
แล้วในข่าวเขาบอกว่าเขายอมลดค่าเหนื่อยลงมาประมาณ 30% ก็จะเหลือประมาณ 350,000
อืม อืม
350,000ก็เยอะอยู่ดี 350,000นี่ไปอยู่แมนซีก็อันดับต้นๆเลยนะไปอยู่ลิเวอร์พูลนี่แทบจะอันดับ1เลยมั้งถ้า
อืม
350,000 นึกออกไหมถ้าไปอยู่บาเยิร์นนี่ก็น่าจะอันดับ1เลยมั้ง
อืม
350,000
อืม
เออ
ทุกอย่างจะไปสู่บทสรุปได้ก็คือกันยาถูกไหม
ก็ต้องรอวันที่31สิงหาจะได้รู้ว่าเขาจะอยู่ต่อไม่อยู่ต่อถ้าอยู่เอาจริง
อืม
ด้วยความที่ว่า เราแม่งติ่งโรนัลโด้เนาะเขาอยู่ต่อเราก็เชียร์ ถ้าเขาย้ายเราก็ตามดูเขาอยู่ดี
อืม ก็โอเคโอเคแต่ประเด็นตอนนี้คือเทนฮากเนี่ยมองแล้วว่าตอนนี้ตัวจริงใน11ตัวจริงไม่มีโรนัลโดแล้วถูกไหมเขา
เออก็ตามดูเขาอยู่ดี
move on แล้วเขา
คือจริงๆอ่ะบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเทนฮากอ่ะ
move on อืม
ยัง confirm เหมือนเดิมว่าโรนัลโดอยู่ในแผนการทำทีม
อืม
ยัง confirm เหมือนเดิม
แต่ยังเป็นเลสฟอร์ดมาซิยาลแล้วก็ตัวของซานโชที่ยังเป็นสามตัว
แต่ เทนฮากพูดแล้วว่าแต่เราจะโฟกัสนักเตะที่มีอยู่ณตอนนี้ก่อน
อืมอืม
ใครที่ได้ซ้อมก็จะได้ลงก่อนใครที่ซ้อมดีจะได้ลงก่อนเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ซ้อมจะไม่มีทางได้ลงอยู่แล้ว
เพราะตอนนี้ยังไงก็ตามแฟนๆก็เชียร์
อืม
RMS อยู่แล้วแรชฟอร์ดมามาซิยาลซานโชอยู่แล้วว่าโอเคคุณยืนไปเถอะแล้วเดี๋ยวโรนัลโดมาคุณจะมาไม่มาไม่เป็นไรแต่ปัญหาคือถ้าคุณมาช้าคุณก็ต้องนั่งรอนะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมถูกป่ะหลายคนก็มองว่าเป็นอย่างนี้ถ้าคุณมาช้าคุณต้องนั่งรอนะ
อืม อืม ใช่ๆก็ต้องนั่ง ใช่เพราะฉะนั้นไม่จะบอกว่าตอนเนี้ยถ้าโรนัลโด้กลับมาซ้อมแค่ week เดียว แล้วได้ออกสตาร์ตตัวจริงเลยห้องแต่งตัวเสียเลยนะ
มองบรรยากาศพัง
บรรยากาศห้องแต่งตัวเสียเลยนะนึกออกเปล่าถึงบอกไงว่าย้ายอะน่าจะเป็นผลดีที่สุด
อ่า
ย้ายเถอะคือแมนยูปล่อยไปเถอะ
แล้ว daddy เข้ามาทำอะไรวันเดียวกัน
คือตอนแรกอะเขามีตอนแรกอะภาพเนี้ยเป็นภาพที่มาวันเดียวกัน
<laughs> เออ
แล้วก็มีแฟนบอลเขาก็บอกน่ะเห็นไหมป๋ามาเคลียร์แน่เลยนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วอะ
เออ มาเคลียร์มาใช้ไดร์เป่าผมหน่อย
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆแล้วอะวันนั้นน่ะทั้งเดวิดกิลเอยทั้งริชาร์ดอาร์โนทั้งเซอร์อเล็กอะมากันหมดเพราะว่าเหมือนเขามีประชุมใหญ่สโมสร
อืม อืม
เขาก็เลยมากันวันนั้นพอดีเออแล้วก็ล่าสุดโรนัลโดก็ออกมา confirm แล้วว่าเรื่องที่ป๋าเข้ามายุ่งอะไรเงี้ยไม่จริง
ไม่เกี่ยว
ป๋าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวกับข้องกับการย้ายทีมหรืออะไรเลย
อืม
<coughs>
แล้วข่าวกับเทนฮากก็เหมือนกับว่าได้คุยโรนัลโดแล้วเรียบร้อย
ก็คุยแล้วเขาก็ยืนยันเหมือนคำเดิมนะว่ายังอยู่ในแผนการทำทีมก็ทุกอย่างก็อยู่ขึ้นอยู่กับโรนัลโดแล้วจะอยู่หรือจะไป
อืม มันก็เคยมีกรณีแบบนี้ก็คือแฮร์รี่เคนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาที่กว่าจะกลับมาสเปอร์ได้เนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรและสุดท้ายก็ทุกอย่างก็เข้ารูปเข้ารอย
อืม
ถ้าทีมมันดีขึ้นทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น
ใช่ๆมันก็มีเคสที่ งอแงขอย้ายสุดท้ายก็ย้ายก็คือโรนัลโด้เมื่อตอนอยู่ยูเว่
อืม อือฮึ
ก็คือเริ่มไม่พอใจรูปแบบอะไรของทีมไม่เริ่มไม่พอใจการซ้อมของ Allegri ก็อยากย้ายสุดท้ายก็ได้ย้ายวันสุดท้ายของตลาด
อือฮึ
แต่ก็มีเคสเดียวกันปีที่แล้วเหมือนกันก็คือรอยไม่ใช่รอยแฮร์รี่เคนเออ
แฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เคนขอย้ายงอแงกับสเปอร์กลับมาซ้อมช้านู่นนี่นั่นแต่จริงๆตามไอ้กลับมาซ้อมช้าเห็นเขาบอกว่ามันคือตามกำหนดอยู่แล้วนะแฮร์รี่เคนเหมือนได้พักเพิ่มอยู่แล้วนะ
อือฮึ อือฮึ
เออสุดท้ายกลับมาซ้อมแต่ฟอร์มก็หายไปยาวพอสมควรนะแฮร์รี่เคนอ่ะถูกป่ะ กว่าจะกลับมาซ้อมเพราะกลับมาช้ากว่าจะ pre-season
อ่า ก็โอ้โหกว่าจะลากมาให้มันกลับแบบเดิมมานี่ก็เกือบครึ่งฤดูกาลอ่ะ
อืม ฟอร์มเออฟอร์มก็หายไปยาวเหมือนกันกว่าจะกลับมาแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาเล่นแล้วสุดท้ายปีนี้เขาก็อยู่
เออ อืม อืม
เพราะทีมมันทิศทางมันดีขึ้น
ใช่ก็มีโอกาสในแชมเปี้ยนลีกด้วย
มันก็ออกได้ทั้งสองหน้าแหละสุดท้ายมันก็ออกได้ทั้งสองหน้าเรื่องโรนัลโด